สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอน การลงภาษาไทย ของเกม Football Manager 2023 Mobile นะครับ ซึ่งภาคนี้ วิธีการลงจะแตกต่างจากภาค 2022 นะครับ ก่อนอื่นหลังจากที่เราเข้าเกมครั้งแรกไปแล้วนะครับ ให้เราไปที่ เข้ามาที่ แอป RS File Explorer นะครับ แล้วก็ที่เก็บข้อมูลภายใน ไปที่ Android ครับ Data แล้วเลื่อนหา โฟลเดอร์ Comsega Soccer 11 นะครับ ก็คือโฟลเดอร์นี้ พอเราเข้าไปแล้ว เราก็จะเจอโฟลเดอร์ไฟล์ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ Application Support ครับ Sport Interactive Football Manager 2023 Mobile ครับ แล้วก็ Cache ครับผม ข้างในโฟลเดอร์ Cache เนี่ย มันจะมี สองไฟล์นี้ครับ ให้เราลองกดลบดูครับ ถ้าตัวเครื่องมันสามารถลบ2ไฟล์นี้ได้ก็ทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าลบไม่ได้ ให้ข้ามไปดู อีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะมีสอนวิธีการลงสำหรับ คนที่ลบโฟลเดอร์2โฟลเดอร์เนี้ยไอ้2ไฟล์เนี้ย ไม่ได้นะครับ จากนั้นให้เรากดออกจาก แอปนี้ก่อนครับ แล้วก็ไปที่ แอปลาครับผม ไฟล์ที่เรา โหลดมานะครับ จะอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับผม ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด จะมีไฟล์ภาษาไทยแล้วก็พวกไฟล์กราฟิกที่ เราโหลดมา ให้ครบก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมด จากนั้นไปที่ FM ไทย 2023 Mobile 1.0 นะครับ ให้กดติ๊กถูกเลยครับผม จากนั้นกดที่ ตรงลูกศรขึ้นนะครับ ข้างๆถังขยะ ตรง แท็บ บนสุด ตรงนี้ครับ จากนั้นให้เรากดโอเคครับผม ตัวแอปจะทำการแตกไฟล์ออกมานะครับผม จากนั้นให้เรากด ออกจากแอปก่อนครับ แล้วก็ไปที่แอป RS File Explorer อีกทีหนึ่งครับผม แล้วก็เข้าไปที่เก็บข้อมูลภายในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ จะเห็นโฟลเดอร์ ไฟล์ที่เราแตกมาออกมานะครับ ให้เรากดเข้าไปครับผม ข้างในสุดเราจะเจอ 8 โฟลเดอร์นี้นะครับ ให้เรากด ทั้งหมด แล้วก็กดคัดลอกหรือว่า ตัดก็ได้นะครับ ถ้ากดคัดลอกก็คือมันจะ Copy ครับ ถ้ากดตัดก็คือมันจะย้ายไปทั้งหมด อันนี้ผมตัดนะครับ จากนั้นให้ แบ็กกลับครับ แบ็กกลับมาหน้านี้ ให้เลื่อนลงไปสุด เราจะเจอโฟลเดอร์ System ที่เราสร้างไว้ ตอนคลิปแรกอะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Document ครับผม Sport Interactive ครับ แล้วก็ที่โฟลเดอร์ Football Manager 2023 Mobile ครับ จากนั้นให้เรากดวางตรงนี้นะครับ แล้วก็กด นำไปใช้ทั้งหมดตรงนี้ แล้วก็เขียนทับไปเลยครับ เราก็จะ ลงไฟล์ภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลองเข้าเกมครับ ตัวเกมก็จะเป็นภาษาไทย เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ